ไปลูก จุดธูป จุดธูปจุดเทียน ปิดทองขอพรจากหลวงพ่อขาวเสร็จแล้วนะคะ ออกไปเอาคำหมากไปถวายก่อน อุ้ย เดินผิด ถวายคำหมาก
สายน้ำปื้มได้นะ
จะ เดินด้านหลังใช่ไหมคะ
ครับผมรองเท้าอยู่ด้านไหน
ด้านนี้ค่ะ
ครับเดินไปโน่นเลยครับแม่
แม่จะเอาข้าวหมาก ไปไหว้ <coughs> นางปลื้มนะคะ ประวัติของนางปลื้มสร้างเมื่อพ.ศ. 1920แม่ปลื้มเป็นชาวบ้านธรรมดาบ้านอยู่ริมน้ำชานเมืองพระนครอาศัยอยู่เพียงผู้เดียวไม่มีลูกหลานวันหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพายเรือมาแต่พระองค์เดียวท่ามกลางสายฝนพอสมเด็จมาถึง เห็นกระท่อมก็ยังมีแสงตะเกียงอยู่และเวลานั้นก็ยังค่ำจึงได้แวะขึ้นมาในกระท่อม แม่ปลื้มเห็นชายฉกรรจ์เสื้อผ้าเปียก จนในน้ำใจ ด้วยใจเสียงนั้นก็เลยไปเลยคำยังไงเดี๋ยวจะไปดื่มน้ำท่านทรงโปรดด้วยจะโกรธเอาอย่าลืมน้ำจัดค่ะ ข้าเปียกฝนผ้าหนาว แม่จะยังไม่ให้สวยใจทั้งคือชอบ อ่านเอาเถอะพี่น้องให้หน่อย ร้อน ได้ไปไหนอะ ทำกันสิ่งใดพร้อมใจกันแต่ข้อนั้นให้ทายว่า ไป คำหมากแล้วไหว้ตรงไหนคะ
เดินตรงไปอยู่ซ้ายมือค่ะ
ศาลแม่นางปลื้มเดินตรงไป อุ๊ย ไม่เห็นหินไม่เห็นอิฐ สาธุ เป็นบุญลูกได้มากราบ เดี๋ยวนะคะ มันต้องแกะก่อน
ล้วงเลยไหม ล้วงเลยไหม
เอาสิสองที
สามทีสิ
จะเอาสามตัว
สาธุพระแม่ รางวัลที่หนึ่งเด้อ6 ตัวเลยไหม
มันจะหาซื้อยาก อย่าทำเป็นเล่น
แม่ได้9มาตัวนึงแล้ว
ขอชีวิตหมดความหมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้ออยู่ร่มเย็นกับป้าปาโรลังจอสัต ทรัพย์สมบัติจริงการเป็นหลักทรัพย์ที่มั่นคง ขอให้ เราจะ